เข้าคอร์ส14 วัน บวกเข้าคอร์ส21 วัน น้องๆรุ่นใหม่ๆ ควรฟังทางนี้ครับ เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดเข้าคอร์ส14 วันบวกเข้าคอร์ส21 วัน จบในคลิปเดียวเราไปฟังรายละเอียดกันเลยครับ สวัสดีครับแฟนๆสอ Sai Rung ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็จะเอาสาระน่ารู้ดีๆ มาบอกเพื่อนๆ น้องๆรุ่นใหม่ๆนะครับที่กำลังเลี้ยง กำลังหัดเลี้ยงก็ดีหรือเลี้ยงแล้วก็ดีนะครับ ก็จะมาบอก การเข้าคอร์ส14 วัน และเข้าคอร์ส21 วันรวมในคลิปเดียวจบในคลิปเดียวครับเราไปฟังรายละเอียดกันเลยครับ เราจับ มาเอาไก่10 เดือนนะครับ อายุมากยิ่งดีนะฮะ อายุมากยิ่งดี ถ้าเราไม่มีเราเอา8 เดือนก็ได้นะครับ8 เดือนถึง10 เดือน แต่ขอแนะนำอยากให้ที่มีอายุหน่อยนะครับ10 เดือนนะครับ เราเอามา เข้าสุ่มนะครับ เราพักเลยนะฮะ3 วัน ที่เราพัก3 วันนะครับ พัก3 วันเราก็ทำเนื้อทำตัวเช็ดหน้าเช็ดตา เอาแดดให้เขานิดหน่อยพอนะครับ วันที่1ที่2ที่3นะครับ เราก็เล่นกับเขา นะ เช็ดหน้าเช็ดตาทำเนื้อทำตัวให้เขา นะแล้วก็กาดน้ำกาดแดดให้เขานิดหน่อยนะครับ จากวันที่4นะครับ ที่4ที่5ที่6และที่7นะครับ เราเช็ดน้ำกาดแดดนะครับ เสร็จแล้วให้หย่อนคอ ให้ยาบำรุงและอาหารเสริมนะครับ อาหารเสริมนะฮะและอาหารเสริมของผมก็จะมีพวกมะเขือเทศนะครับมะเขือเทศแตงกวา ตะไคร้ นะครับ บอระเพ็ด นะครับ บอระเพ็ดกระชาย บอระเพ็ดกระชายนี่เราถ้ามีน้ำผึ้งนะครับแช่หน่อยก็ดีนะครับแช่น้ำผึ้งไว้เลยนะบอระเพ็ดกระชายนะครับ แล้วก็จะมีหัวหอมนะฮะหัวหอมกระเทียมนะครับ นี่คืออาหารเสริมของเขานะครับบำรุง ทำให้แข็งแรงนะครับ เรา เช็ดน้ำกาดแดด นะครับ วันที่4ที่5ที่6ที่7นะครับ4วันนะครับ วันที่8เราเช็คระยะ การบินเลย10นาทีนะครับพอ นะ จากวันที่9นะครับ ที่10 11 12นะครับ4วันนะฮะ เราทำการออกกำลังกายช่วงเช้า นะครับ ช่วงเช้า ให้วิ่งสุ่มนะครับ15นาทีพอนะครับ เช้าวิ่งสุ่ม15นาทีนะครับ แล้ว กระโดดหลุม นะครับกระโดดหลุม หรือเรา บินมือดีกว่านะครับโดดหลุม ก็เคยบอกไปแล้วนะครับให้บินมือนะครับวิดพื้น นะครับ วิดพื้นแล้วก็เกี้ยวคอ นะครับ เอา20 ครั้งพอนะครับคือวันแรกนะ20 ครั้งพอ เช้าวิ่งสุ่ม15 นาทีนะครับ เย็น บินมือ20 ครั้งนะครับแล้วก็วิดพื้น20 ครั้ง แล้วก็เกี้ยวคอนะครับหมุนไปหมุนกลับนะครับประมาณสัก20 ครั้งก็พอนะครับ จากวันที่9นะครับ ไปวันที่10นะครับวันที่10เราก็ วิ่งสุ่ม20 นาทีนะครับ20 นาทีคือเราขึ้นไปเรื่อยๆนะครับนะ วิ่งสุ่ม20 นาที บินมือนะครับ20 ครั้งนะครับ20 ครั้ง เช้าเย็นนะครับ เช้า วิ่งสุ่ม20 นาที แล้วก็บินมือ20 ครั้ง นะครับนะ20 ครั้ง เราก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ จากวันที่10ไปวันที่11นะครับ เช้านะครับวิ่งสุ่ม25 นาที นะครับ แล้วก็บินมือ นะครับบินมือ30 ครั้งนะครับบินมือ30 ครั้งเช้าเย็นนะครับทำแบบนี้ นะ แล้วเราก็ ให้ยานะให้ยาแล้วก็ให้อาหารเสริมนะครับ นะ จากวันที่ 11 มาวันที่ 12 นะครับ ให้วิ่งสุ่ม 25 นาที นะครับวิ่งสุ่ม 25 นาที นะครับ แล้วก็บินมือนะครับบินมือ 35 ครั้งนะครับ 35 ครั้งเช้าเย็นนะครับ แล้วก็กินยา บำรุง แล้วก็อาหารบำรุงไปนะครับ พอวันที่ 13 นะครับ 13 เช็ดน้ำกาดแดดธรรมดานะครับเช็ดน้ำกาดแดดธรรมดาย่อนคอกินยาให้อาหารเสริมนะครับ ก็จะเป็นพวกแตงกวานะครับ แตงกวามะเขือเทศตะไคร้ หัวหอมหัวกระเทียมนะครับ บอเพชรกระชายนี่ถ้าแช่น้ำผึ้งได้แช่เลยนะครับบอเพชรกับน้ำผึ้งนะครับ เราเอาแช่น้ำผึ้งไว้นะครับเป็นวิตามินอย่างดีนะฮะชูกำลังอย่างดี สุดยอดเลยนะครับถ้าเรามี น้ำผึ้งผสมนะครับแช่น้ำผึ้งนะครับ เสร็จแล้วนะครับ นะวันที่ 13 เรา เช็ดน้ำกาดแดด ธรรมดาพอวันนั้นนะครับวันที่ 14 นะครับออกรอบเลย นะครับออกรอบเลย 1-2 ยกนะครับ ถ้า 1 ยก ยกที่ 2 ไหวเราก็เอา 2 ยกนะครับ ถ้าไม่ไหวเราก็จับนะครับจับออกนะครับ นะ14 วันนะครับ ต่อไปคอร์ส21 วันกันเลยนะครับ จาก 14 ไปแล้วนะครับเข้าคอร์ส21 วันก็วันที่ 15 นะครับ วันที่ 15 16 17 นะครับและ 18 นะครับ วันที่ 15 เราให้พัก 1 วันนะครับโดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลย นะครับ ให้เขาพักผ่อนเลย 1 วัน นะครับวันที่ 15 นะฮะ จากวันที่ 15 ก็ 16 นะครับ 16 17 18 เราก็เริ่มเอามาเช็ดหน้าเช็ดตานะฮะเอาแดดนิดหน่อยพอนะครับ นะ จากวันที่ 18 ไปวันที่ 19 นะครับ 19 20 และ 21 นะครับ เราเริ่มออกกำลังกายแล้วนะครับเช้า ปล่อยวิ่งสุ่ม 20 นาทีนะครับ กระโดดมือนะครับ วิดพื้นเกี้ยวคออย่างละ 30 ครั้งนะครับทำเช้าเย็น นะแล้วก็ให้ยาแล้วก็ให้ยาบำรุงเข้าไปนะครับ นะ จากนั้นนะครับวันที่22นะครับ22เราออกรอบนะครับเราออกรอบเลย 1-2 อันเหมือนเดิมนะครับ 1-2 อันเหมือนเดิมเลย นะ ถ้า2อันไหวเราก็เอา2เลยนะครับ นะถ้าไม่ไหวเราก็เอาแค่จับนะครับ <coughs> จากวันที่22มาวันที่23นะครับ วันที่23เราให้พักเลย1วันนะครับโดยที่ไม่ต้องทำอะไรนะ จากวันที่23ไปวันที่24นะครับ24 25และ26นะครับ นะ เราก็เอาออกมาเช็ดหน้าเช็ดตาหย่อนคอนะครับ ประคบคอ หน้าคอหน้าอกนะฮะแล้วขากาดน้ำเอาแดดนิดหน่อย นะครับ นะ วันที่26นะครับ ต่อไปนะครับ วันที่27 28 29 30นะครับ วันที่27เราเอาออกกำลังกายเลยวิ่งซุ่ม25นาทีเช้าเย็นนะครับ แล้วก็บินมือหรือเราว่างเราก็กระโดดหลุมให้เขานะครับ บินมือ วิดพื้นแล้วก็เกี่ยวคอนะครับ35ครั้งนะครับ เราก็เพิ่มไปเรื่อยๆนะฮะ35นะฮะ35ก็เป็น40นะครับ นะ ทำเช้าเย็นนะครับแล้วก็ให้ยาบำรุงแล้วก็อาหารเสริมนะครับแล้วก็มีนวดให้เขานะครับ นวด นะครับ จากนั้นนะครับวันที่30แล้วมาวันที่31นะครับวันที่31เรานวมเป้านะครับนวมเป้าเลยนะฮะ เอาไก่นวม นะครับพันปาก นะปล่อยปากไก่ดีของเรานะครับ ซ้อม15นาที นะครับ15นาทีพอนะครับ ถ้าเราไม่อยากให้ เรารู้ว่าแข็งแล้วนะครับนะ10นาที15นาทีนะครับ นะ จากนั้น วันที่32นะครับ32 33และ34นะครับ ออกกำลังกายนะครับ ออกกำลังกายเช้าวิ่งสุ่ม25นาทีนะฮะเช้าวิ่งสุ่ม25นาที แล้วก็ บินมือหรือกระโดดหลุมนะครับ เกี่ยวคอ นะครับวิดพื้น35 ครั้งเช้าเย็นเหมือนกัน นะครับ แล้วก็ให้ยาบำรุงให้อาหารเสริม แล้วก็นวดให้เขา นะครับ นะ 32นะครับ32 33 34นะครับ เราออกกำลังกายนะครับ เช้าเย็นนะครับ35นะครับ35 36นะครับ35และ36ปล่อยนะฮะปล่อยให้เขาอยู่ที่โล่งนะครับ2 วันเนี่ยนะฮะปล่อยให้เขาอยู่ที่โล่งอยู่ที่อย่างธรรมชาติให้เขาเล่นดินให้อะไรให้เขาผ่อนคลายไปเลยนะครับ35 36นะฮะ ให้เขาผ่อนคลาย2 วันนี้นะครับ จากวันที่36นะจากวันที่36ไปวันที่37นะครับ จากวันที่37เราเอาออกรอบเลยฮะ ออกรอบจริงเลยนะครับวันที่37นะฮะ เราไปหาดูคู่ นะไก่เราชอบอะไรนะครับ ไก่เราชอบแบบไหน นะ ต้องดูให้ดีด้วยนะ ดูตัวหัวเท่า นะครับ เชิง นะครับ ถ้าวันที่37นะครับถ้าวันที่37เราไปแล้วไม่ได้คู่ นะครับจะทำยังไงนะครับ เราเอากลับมานะ เราต้องนวมนะครับเราต้องนวมนะ นวมหนึ่งอัน ให้เขา ไม่เลื้อนะครับนะพูดภาษา พื้นๆนะครับ ทำให้เขาไม่เลื้อนะครับ นะ หนึ่งอันนะครับ จากวันที่เรา เอาออกแล้วไม่ได้คู่นะครับเอากลับมา ต้องเอามานวมนะครับหนึ่งอันนะฮะ นะ ก็มาบอกเพื่อนๆนะครับ มาบอกเพื่อนๆบอกน้องๆนะครับ ที่สนใจนะครับ คลิปนี้ก็เป็นแนวทางให้เพื่อนๆ พอมีสาระน่ารู้ เอามาบอกเพื่อนๆมาบอกน้องๆ รุ่นใหม่ๆที่กำลังขึ้นมา ศึกษา นะครับ เล่น นะ ชอบ นะครับวิถีไก่ชนของเรานะครับ นะก็เอามาบอกเพื่อนๆกันเลยนะครับ คลิปนี้นะครับมีประโยชน์ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ซอ Sai Rung ได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ผมก็ มีสาระน่ารู้เอามาบอกเพื่อนๆ หลายวันเลยนะครับที่ไม่ได้ทำคลิปลงคลิปให้เพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็เอาสาระน่ารู้ดีๆมาบอกเพื่อนๆมาบอกน้องๆนะครับได้เอาไปทำ ตามกันนะครับ มีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับก็ จะมาบอกจะมาตอบ ให้กับน้องๆเพื่อนๆพี่ๆทุกคน นะครับ คลิปนี้ ก็มีประมาณนี้นะครับมีประมาณนี้ ก็ขอบพระคุณมากๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม ช่องสอ Sai Rung และเป็นกำลังใจให้ตลอดเรื่อยมานะครับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันโอกาสหน้าสวัสดีครับ